โรงเรียนบ้านแก่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต สอง ได้ดำเนินการเพื่อตอบสนองนโยบาย โครงการสุขาดีมีความสุข ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำนักเรียน ให้มีความปลอดภัย สะอาด สวยงาม มีสุขอนามัย พร้อมใช้งาน โดยได้ดำเนินการตามหลัก ห้า ส ได้แก่ หนึ่ง สะอาด Clean โดยมีการแบ่งหน้าที่ในการรักษาความสะอาด สุขภัณฑ์ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ โดยพื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมน่าใช้ สอง สะดวก Convenient มีการปรับปรุง ซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศ โถสุขภัณฑ์ และสายชำระ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบ มีป้ายสัญลักษณ์ แยกห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง เพื่อความสะดวกและปลอดภัย สาม สบาย Comfortable มีระบบน้ำประปาไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก เพียงพอและปลอดภัย สี่ สุขลักษณะ Hygiene มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนด เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ ห้า สวยงาม Attractive โรงเรียนบ้านแก่งมีการจัดสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกห้องน้ำนักเรียนให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ นอกจากนี้ยังได้ปลูกฝังให้นักเรียน มีความรู้และรู้จักการใช้ บำรุง ดูแลและรักษาห้องน้ำอย่างถูกวิธี และได้รับความร่วมมือจากองค์กรเครือข่าย ในการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพห้องน้ำในโรงเรียนให้ถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ช่วยเสริมสร้างความปลอดภัย ต่อสุขอนามัยที่ดีของนักเรียนและครู และส่งผลให้นักเรียน เรียนดีมีความสุขต่อไป
สุขาดี มีความสุข